เวลาลงเล่นสาวสาวใจเย็นเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักสาวสาวน่ารัก รักเวลาลงเล่นสาวสาวใจเย็นเวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก
ไอ้ท่าขายคนเดียวเลยว่ะ
สู้ ซ่า สู้ ซ่าสู้สู้ซาซาปาทังกาปาทังกี้สู้สู้ซีซีปาทังกี้ปาทังกาสาวสาวสู้ซานักกีฬาเซ็กซี่กองเชียร์ดีดีเซ็กซี่สู้ซ่าสู้ ซ่า สู้ ซ่าสู้สู้ซาซาปาทังกาปาทังกี้สู้สู้ซีซีปาทังกี้ปาทังกาสาวสาวสู้ซานักกีฬาเซ็กซี่กองเชียร์ดีดีเซ็กซี่สู้ซ่าสู้ ซ่า ให้น้ำให้เต็มตุ่มแล้วเราจะชื่นใจแล้วเราจะชื่นใจ ตุ่มแล้วเราต้อง ป๊อแล้วเราต้องตุ่มวิ่งตุ่มไว้ตุ่มวิ่งตุ่มไว้ตุ่มเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเอ้าเด้ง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 เอ้าเด้ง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  ตุ่มตุ่มแล้วเราจะชื่นใจแล้วเราจะชื่นใจตุ่มแล้วตุ่มตุ่ม เอาแล้วเราต้องตุ่มวิ่งตุ่มไว้ตุ่มวิ่งตุ่มไว้ตุ่มเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเอ้าเด้ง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 เอ้าเด้ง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  มามี่มามี่มามี่
ไปนะคะเราจะมาลองฟัง step ของลีดดูบ้างว่าลีดเขามี step อะไรที่จะให้เรา
ไม่เคยเลยถ่ายแต่รูป
โอเค ลีดจะให้เราปรบมือเป็นจังหวะ3รอบนะคะ ก็คือ1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 3รอบ ก็คือลีดจะสั่งว่า step มือพร้อม เราก็รับพร้อม แล้วก็3 4 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 3ชุดนะคะ เดี๋ยวลองกันดูนะคะปรบมือนะคะปรบมือ
ได้ไหมได้ไหมแรกเลยนะคะก่อนเริ่มร้อย
เอาอีกแล้วไปซ้อมมาเลยนะ1 2 1 2 3
เดี๋ยวพนักงานที่ต้องกลับบ้านนะคะขึ้นรถก่อนแต่ว่าพนักงานที่ยังไม่ต้องกลับบ้านนะคะขอให้อยู่ก่อนนะคะ3 1 2 1 2 1 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1เขาก็จะอยู่ทางนี้แล้วเราก็ค่อยจะเริ่มเจ้านกน้อยนะคะ